ย่ากินเย็นๆนะขึ้นสมอง
เปื้อนเปื้อน
ดีๆ เปื้อนแล้วเห็นไหม
เปื้อนเอาเปื้อนแอมา ก็เอาสิ
ถือคำเล็กๆคำเล็กๆเอาเอา
เอามาให้ย่ากินดีกว่า
อร่อยอ้ำอ้ำ
เอาเอาเอา
เดี๋ยว แบงค์มาให้ย่ากินดีกว่า
ให้ย่ากินนะให้ย่ากินให้
ได้ไหม
ให้ย่ากินหน่อย
ไหลหมดไหลหมดเดี๋ยวไปล้างปากกินดีๆโอ้โหกินใหญ่
ให้ย่ากินหน่อย
กินได้ก็ดี
แล้วไม่กินไข่ตุ๋นแล้วมา
เทชชู่ไหมยังเทชชู่
รอมาเขาจะ
ไม่กินแล้ว
นี่
กินนู่นกินนี่ไม่กินแล้วนะผม
แม่ เทชชู่ให้แบงค์เหรอ
เดี๋ยวกลับไปลองป้อนเนี่ยไม่เป็นไรละ
กินในนี่ได้ก็ดีนะนม
กินตั้งหลายอย่างเนาะ
นะแม่
อืมเนี่ยนี่เดี๋ยวเช็ดอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ไปล้างเนี่ย
ไม่ก็ทันใจเขา
กินไอติมไม่เป็นไรเหมือนนมอย่าจับแซ่โลก
กินที่ห้าง กินที่ห้างไม่เลอะเหรอ
ก็ทันใจเขาไง
ฮะ
กินที่ห้างอะ
ป้อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้
ก็ทันใจ
เดี๋ยวนะเอาแต่ใจนะเยอะ
ได้หรอเราก็บอกว่า อย่างเงี้ยเรามาหัวแล้วกินแรงแบบก็ ก็เลยหัวเราะเนี่ยหล่อจ้ะ
เออ แต่มันสวยขึ้นนะตั้งแต่มีแฟนหนุ่ม
สวยลูกดาราเออ เออ
เบียร์ก็ไปกินข้าว
อ่อนกว่ายี่สิบกว่าปี